เอาก็ตกลงโอ้โห
อย่าลืมฉันอย่าลืมกัน
โอ้ยนี่เป็นต้มไก่กินกันในรถหรือเปล่าวะเนี่ยฮะ ปิดวิทยุเลยครับหนวกหูไปหมดเลย
อันนี้เบาสุดแล้วนะครับ
เธอคงลืมกูไม่ลืมอยากบอกเธอว่ากูลืมไม่ลงดูโอเคชีวิตมั่นคงเกิดจากกูมันก็เลยต้องยอมว้าว
ปิดไปเลยครับหนวกหูหูจะแตกอยู่แล้วเนี่ย ปิดไปเลยครับ โอ้ อะไรกันเนี่ยคุณเนี่ยต้มไก่กินในรถหรือไง
อ๋อไม่ใช่ครับจ่า
ฮะ
หม้อน้ำไหม้ครับ
โอ้โหนี่คุณนี่กินกัญชาชัดๆ
กัญชาจ่ารู้ถามทำไมอะ
นี่ คุณติดเหรอ
ฮะ
ติดกัญชาเหรอ
ไม่ติดซื้อสด
เลิกไม่ได้แล้ว
เคยเลิกแล้วพ่อขอ
ขอให้เลิก
ขอดูดด้วย
ตลกจริงคุณคุณเป็นใครเนี่ย
โจ๊กเกอร์
แล้วเนี่ย
โจ๊กหมูครับ
จะไปไหนกันเนี่ย
เออผมขับวนให้ของมันสากครับ
วนเล่นในของสั่ง วนเล่นในของสั่ง
โอ้
คุณเป็นใครเนี่ย
โจ๊กเกอร์ครับ
ของกู
อ้าวแล้ว
กูโจ๊กเกอร์
เมาเริ่มสับสนกันแล้ว แหมคุณนี่จริงๆเอางี้เดี๋ยวลงมาเอาฉี่มาตรวจหน่อย
โอ้ตรวจมาสี่ด่านแล้วนะจ่า
อืม
ฉี่หมดแล้วเหลือแต่ขี้เอาไหม
ตะวันฉี่ทั้งหมดเหลือแต่ขี้ตรวจไหมฮะนี่คุณจะบ้าหรือเปล่าจะเอาขี้มาให้ตำรวจตรวจไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะ ลงมาเลยลงมาข้างล่างเลย
ฮะ
ลงมาข้างล่าง
จ่ารู้ไหมเนี่ย รถอะไร
ก็รถสปอร์ตไงเบนซ์สปอร์ตเนี่ย
แล้วเปิดประตูยังไงเนี่ย
อ้าว
เปิดไง
นึกแล้วไม่ใช่รถมันแน่ๆนี่ฮะดับเครื่องก่อนฮะดับเครื่องก่อนปลดล็อก
ขโมยมาหรือเปล่าเนี่ย
เชิญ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 ลงมาเลยโอ้โหเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ อะไรเนี่ย ลายไปหมดทั้งตัวเลย คุณเป็นอะไรกับเก่งลายพรางเนี่ย
เป็นเพื่อนกันครับ
ชื่ออะไรเนี่ย
ดุกลายพ้อย
โอ้นี่ดุกลายพ้อยแล้วนู่นน่ะ
บอยโจ๊กเกอร์ จ่ามีไหมจ่ามีชื่อไหม
ผมเป็นตำรวจนะฮะผมไม่มีฉายาอะไรครับ
ไม่มีเหรอ
ครับ
แย้มเมืองยศ
นี่ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะครับเดี๋ยวคุณสองคนเนี่ยนะจะโดนสองกระทง
สองกระทง
โอ้ กระทงเดียวก็กินไม่หมดแล้วจ้า
ผมไม่ได้หมายถึงห่อหมกนะครับฮะ ไปไปโรงพักกับผมเลย
เดี๋ยวก่อนจ่าจะจับผมเนี่ยรู้จักไหม รู้จักไหม
ใคร
เฮียแปะ
เฮียแปะ แปะไหนวะแปะไหนฮะตลกเหรออย่ามามั่ว
นี่ไงแปะแล้วเนี่ย
ไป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 หาสารวัตรนู่นไปเลยไปเลย ขอตรวจค้นหน่อยแล้วกัน
ฝากดูด้วยเอาไป